สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ สวัสดี FC ร้าน US Group เซียงกงทุกท่านค่ะ สวัสดีปีพศ 2567 ค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านเข้าสู่ช่อง US Group เซียงกงศูนย์รวมรถบรรทุก และอะไหล่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ปีใหม่แล้วพี่ๆไปเที่ยวไหนกันมาบ้างนะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะออยก็มีรถคันใหม่นะคะ ปีใหม่ก็ต้องมีรถคันใหม่มานำเสนอให้พี่ๆได้ชมกันค่ะ รถคันนี้นะคะเป็นตัว Isuzu 210 ค่ะ เป็นตัว โรโบคอป มีแคปนะคะ เครื่องยนต์คู่ตัวคันนี้นะคะ อยู่ที่ 210 แรงม้าค่ะ คันนี้เพิ่งจะประกอบเสร็จเมื่อวานยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยนะคะ แปลกดีนะคะ พี่ๆ FC ของร้าน US Group ของเรานะคะ ชอบรถแบบไม่ล้างค่ะ บอกว่ารีวิวแบบไม่ต้องล้างนะคะ เอาสภาพเดิมๆ สภาพสดๆ ที่มาจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ จะได้รู้ว่ารถที่มาสภาพเป็นยังไงบ้างนะคะ สวยไหมนะคะ รถของเรานะคะ เฮียลงไปคัดสรรเองที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมาสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้เป็นสภาพเดิมๆ สภาพยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ เป็นสภาพยังไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรเลยนะคะ เพิ่งจะประกอบเสร็จค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจหรือว่าเล็งรุ่นนี้อยู่นะคะ โทรมาสอบถามได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 085-247-6552 นะคะ หรือว่าจะแวะเข้ามาดูรถตัวจริงที่ร้านได้เลยค่ะ ที่ร้าน US หนองแคนะคะ อยู่จังหวัดสระบุรีค่ะ มาไม่ถูกแอดไลน์มาค่ะ เดี๋ยวส่ง location ให้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 036-733-641 เบอร์นี้ใส่เป็น ID Line นะคะพี่ๆ เดี๋ยวเรามาชมในตัวส่วนของคัสซีกันบ้างค่ะ คัสซีคันนี้นะคะ พี่ๆท่านไหนเห็นก็ต้องบอกว่าเป็นคัสซีป้ายแดงค่ะ เพราะว่ามาสภาพสวยมากนะคะ มาสภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นแหนบค่ะพี่ๆ แหนบแล้วก็เพลาท้ายมาสภาพเดิมๆ มาสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ คันนี้จอดรอพี่ๆอยู่ที่ร้าน US หนองแคจังหวัดสระบุรีค่ะ รถคันนี้นะคะเป็นตัวคัสซีปลายเรียวค่ะ วัดจากหลังเก๋งถึงปลายคัสซีนะคะ ความยาวจะอยู่ประมาณ5เมตร60ค่ะ อยู่ประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆสามารถเอาไปต่อดัมนะคะ หรือว่าเอาไปต่อข้อเกษตรนะคะ ไปทำรถสไลด์ได้หมดเลยค่ะ มาสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์คู่ตัวอยู่ที่ 210 แรงม้าค่ะ เครื่องไม่เล็กเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นยืนหนึ่งค่ะ พี่ๆหลายๆท่านรีวิวมาบอกว่ารุ่นนี้ก็ประหยัดน้ำมันอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะ เป็นรุ่นแหนบมาสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ถังน้ำมันคันนี้นะคะอยู่ที่ 250 ลิตรค่ะ หรือว่าพี่ๆท่านไหนที่อยากจะได้ถังเล็กนะคะ เรามีบริการเปลี่ยนให้นะคะ
Wow.
เป็นยังไงบ้างคะรถคันนี้ถูกอกถูกใจพี่ๆหรือเปล่านะคะ ถ้าถูกอกถูกใจนะคะ ฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ร้าน US Group เซียงกงด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าจะพาไปชมรถรุ่นไหนฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ